สวัสดีค่ะ ชื่อพิชมัยรุจนเวชนะคะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ที่ไม่มาปฏิบัติธรรมที่พนาวัฒน์รู้สึกว่าประทับใจที่นี่เพราะว่ามีสัปปายะสี่ค่ะ อาวาสเป็นที่สบาย บุคคลเป็นที่สบายค่ะ อาหารเป็นที่สบาย และธรรมะเป็นที่สบายค่ะ ก็มาที่นี่ครั้งแรกก็ได้เดินดูรอบพนาวัฒน์เลยค่ะ รู้สึกว่าที่นี่แบบ สบายและสดชื่นมากค่ะ ยิ่งทำให้เราแบบเวลาไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเนี่ยทำให้เราเก็บอารมณ์สบายได้ง่าย รู้สึกมาที่นี่แล้วการวางใจมันเบาสบายมากกว่าค่ะ ก็คือเหมือนที่นี่บรรยากาศดีใช่ไหมคะ พอเวลาหนูนั่งอะค่ะ แล้วมันจะรู้สึกว่าเบา แล้วมันมันเข้าไปแบบเบาๆนุ่มๆอะค่ะ มันวางใจได้แบบนุ่มนุ่มมากๆเลยค่ะ รู้สึกแบบ เราแตะได้แบบนุ่มแล้วก็แบบเข้าเข้าไปเลย มีความสุขมากๆจริงๆกับการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ค่ะ อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่ไม่เคยมาปฏิบัติธรรมที่พนาวัฒน์อยากจะให้ลองมาดูสักครั้งค่ะ ว่าจะบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมาก และส่งผลต่อการปฏิบัติธรรมของเราให้ดีๆ ขึ้นไปกว่านี้อะค่ะ รู้สึกว่า ต่างต่างจากที่บ้านของเรานะคะ
คือมันนานแล้วที่ไม่ได้มาตรงนี้ค่ะ ก็คิดถึงค่ะ อยากมามากๆเลยค่ะ พอดีมีโอกาสว่าเห็นรุ่นนี้เป็นรุ่นเดือนเกิดวันตรงกับวันเกิดของเราด้วยค่ะ ก็เลยดีใจปลื้มใจที่ได้มาโดยที่ไม่คาดฝันค่ะ ประทับใจในในทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ยังเหมือนเดิม เวลาเรามาที่นี่เราก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับเราได้มาปฏิบัติธรรมจริงๆ เหมือนกับว่ามันตัดขาดจากจากข้างล่างได้หมดเลย พอเราได้มานั่งแล้วเราก็มีความสุขค่ะ ส่วนมากก็จะนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆ ไม่คิดอะไร พอไม่คิดอะไรปุ๊บ พอใจเรามันถึงจุดที่หยุดก็เหมือนมีความสว่างอยู่ตรงกลางเหมือนกับหลวงปู่ใสๆอย่างนี้ค่ะ ก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ทุกๆรอบเลย เราพอเราไปนั่งปุ๊บ เราก็ไม่ไม่ฟุ้งไม่อะไรก็คือนิ่งสบายๆเฉยๆจริงๆค่ะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องนะคะ ทุกทุกท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ อย่าลังเลค่ะ ให้รีบมาเลยค่ะ มาแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราฝันไว้มันมีจริงๆนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเป็นวันที่สำคัญยิ่งของเรานะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมถวายสังฆทานวัดละบาท ครอบครัวเราทำทำไปแล้วอะค่ะ อ่า เราก็จะทำอีก สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ทำบุญนะคะ หรือทำไปแล้วจะทำเพิ่มอีก อ่า วัดละกี่บาทก็ได้นะคะ ก็ หนึ่งหมื่น วัด หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ได้ทำไปทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ ทำบุญครั้งเดียวถวายทั้งประเทศเลยนะคะ พระท่านก็พร้อมที่จะมารับสังฆทานนี้ด้วยความเต็มใจนะคะ เรียนเชิญนะคะ ทุกท่านค่ะ
อยากจะเชิญพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มาร่วมบุญ ยี่สิบสอง เมษายนค่ะ เป็น วันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อเนาะ ก็ หนูก็ปวารณาค่ะ ตั้งใจอยากบูชาธรรมหลวงพ่อเป็นการส่วนตัว แล้วก็ทำบุญกับทางวัดด้วย ทำให้ครบตามที่ เป้าหมายที่ <laughs> อยากจะรับ หนึ่งพัน บัวค่ะ ตอนนี้ทำได้ หนึ่ง เอ็ม แล้ว ตั้งใจอยากจะทำไปให้ถึงค่ะ ความรู้สึกว่าอยากอยากจะให้หลวงพ่อออกมาเจอลูกๆทุกคนค่ะ เพราะว่าทุกคนคิดถึงหลวงพ่อค่ะ อยากจะทำบุญกับหลวงพ่อเหมือนตอนที่หนูยังเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ได้เจอหน้าหลวงพ่อทุกวัน ได้ถวายปัจจัย กับหลวงพ่อ จำได้ว่าตอนนั้นหลวงพ่อยังแจกลูกอมให้หนูด้วย ตอนนี้เป็นเด็กๆอะค่ะ ท่านยังให้เองกับมืออะไรเงี้ยอยากให้หลวงพ่อมาให้พรทุกๆคนค่ะ
ขอเอาบุญทุกๆบุญที่ลูกได้ทำมาน้อมนำบุญทุกๆบุญนี้ถวายกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพที่แข็งแรง ได้ออกมานำลูกๆนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม และนำทำโครงการต่างๆที่ลูกได้มีโอกาสได้สร้างบารมีในโครงการของหลวงพ่อในเร็ววันนะคะ ในวันเกิดนี้ได้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยเจ้าค่ะ
อยากจะกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าค่ะ ที่ให้สถานที่ในการปฏิบัติธรรมดีๆอย่างนี้ ให้ลูกๆทุกคนมีโอกาสได้เข้าถึงพระธรรมกายค่ะ เพราะเป็นความปรารถนาของหลวงพ่อที่อยากจะให้ทุกคนเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคนค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ร่วมกันมาทำบุญ ยี่สิบสอง เมษายน แล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมค่ะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาให้กับหลวงพ่อเจ้าค่ะ อยากจะบุญทุกๆบุญนะคะ ที่หลานตั้งใจทำมา ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะ ให้หลวงพ่อปลื้มกับหลานทุกๆบุญเลยนะเจ้าค่ะ ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อแข็งแรงนะเจ้าค่ะ แล้วก็ ออกมาเจอหลานไวๆเจ้าค่ะ หลานคิดถึง